KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไอ้ไข่ไอ้ฟอร์ดเขาไม่อยู่ใช่ไหม หมดแล้วป่ะมีแค่นี้ป่ะวะหมายถึงว่าลีดเรา
ใช่เหลือแค่นี้แล้วก็พี่อรนอีกหนึ่ง
มันก็น้อยลงเรื่อยๆเนาะตามวันเวลาใช่ไหม
ใช่
ป้าในฐานะที่แบบ พูดไงดีก็พูดเป็นผู้นำก็ได้มั้งอะเป็นคนหัวอะตระกูลเนี้ย พวกเราลูกป้าหมดเลยเนี่ยสี่คนนี้ก็ลูกหมดเลยเนี่ยอโลนก็พี่ชายพวกเรา ใช่ไหม ไอ้
ใช่
เจไดอีกอะ แล้วเดี๋ยวป้าก็ไม่อยู่แล้ว เราก็รู้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะเหลือแค่ห้าคน
แต่ป้าก็จะให้มันคงอยู่นะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราไปแยกย้ายเติบโตอะไรเงี้ยไม่ได้แบบนั้น <laughs> ก็ถ้าเราใช้อยู่ป้าก็ดีใจแต่ป้าก็ไม่บังคับนะ ถ้าป้าไม่อยู่แล้วแบบเฮ้ยแม่งป้าไม่อยู่กูไม่อยากใช้แล้วว่าไปใช้ลาวิหรืออะไรอะไรนี่แล้วแต่นะ แต่ นั่นแหละแต่นี่ก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว ถ้ากลับมาเล่นอะไรก็ไม่เปลี่ยนซึ่งไม่นานหรอกคงได้กลับมา หรือไม่ก็ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ป้าไม่ห้ามนะถ้าแบบว่าจะถึงเวลานั้นแล้วแบบเอ้ย เหงาอะไรเงี้ยอยากไปแบบตระกูลใหญ่ ตระกูลแบบอันนั้นอะไรอันพวกนั้นอ่ะ <laughs> เนาะ
ไม่ลูกก็ไม่ไปหรอกแล้วก็ถึงเราจะมี ลีดเหลืออยู่แค่นี้แต่เราก็เหนียวแน่นไง
469
นั่นแหละ
แต่ลีดเรามัน ก็เป็นจุดสูงสุดของ KS อยู่แล้วอะป้ามันไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก
ถามว่าใครไม่มานะ
ยังอยู่ดี
มองปั่นเหี้ยอะไร
ไม่รู้เขา
ตอรี่ครอบครัวว่ะเยส
เอ้ยดีๆมองดีๆจริงจังอยู่
ตระกูลใหม่ๆที่เข้ามามันก็ยังแบบยังมันเป็นแค่แบบยังไม่เป็นรูปร่าง แต่ลีดเรามันเป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ แล้วมันรับคนเข้าแฟมด้วยใจไม่ใช่ประกาศรับไปทั่ว กว่าจะมาเป็นตระกูลลีดได้ต้องผ่านความยากลำบาก
ถูก ที่ป้ารับเรามาแต่ละคนไม่ได้แบบเอ้ยขอเข้าหรือว่าแบบเอ้ยแค่เห็นว่าถูกใจก็รับไม่ใช่มันก็ดูหลายอย่าง
เติมน้ำมันรถคันนั้นนะเอาเข้าเลยนี่
ไม่พูดถึงมันมีหลายอย่างครับอาจจะมีเติมน้ำมันด้วยหรือ ปะอำหรืออะไรก็ตามเล่น training นู่นนั่นแต่ว่าสุดท้ายก็เนี่ยครับ ตัวตึงเท่านั้น ไอ้ที่เห็นคุณภาพคุณภาพครับ ไม่เน้นจำนวนถูกไหมนะลูกอะ
ใช่เราเน้นคุณภาพเราเป็นแบบ top อะ
อืม นั่นแหละถึงป๊าไม่อยู่แต่ถ้าเราแบบ ตอนป๊าไม่อยู่เงี้ยเออขาดคนนำไปก็ยังมีอโลนมีไม้เอกมีอะไรเนี่ยสลีปเนาะ
เฮ้ย
จูมีจูเนียร์
ภูผาลีดว่ะ
ไปเรื่อย
โอ้ยผู้ผ่านลีจะไปสนใจเลยจะโดนไล่ออกจากตระกูลวันไหนก็ไม่รู้ละ
อืม
อินครับอิน
นั่นแหละ
ฮะ
ก็เดี๋ยวเรา ป๊าก็จะหยุดเนี่ยนะถึงกลับมาพวกเราจะไม่อยู่หรือแบบจะไปลาวิกันก็มาหรือว่าตระกูลเลตระกูลอะไรไม่รู้
เฮ้ยอย่าพลาดพิงครับ
ไม่ก็พูดเฉยๆครับเพราะว่ามันก็ตระกูลใหญ่เหมือนกันลาวิก็ผมก็ถือว่าผมยอมรับอยู่ตระกูลนี้เยอะ
พิง
แต่ถ้าเรารันเรา เดี๋ยวไม่เป็นไรตอนแดดไม่อยู่เดี๋ยวพวกหนูรันแบบจริงจังเลยเพื่อให้แดดเห็นกลับมาว่าตระกูลเรายิ่งใหญ่แค่ไหนรอแดดกลับมา
ใช่การรับคนของเรา
เอาไหมทุกคน
การรับคนของเราไม่ต้องไปฝังที่หลุมศพอะไร แค่แบบ ใจแลกใจพอ
อืม
เฮ้ย
เจลูก
พูดงี้มันเสียหายนะ
สุดยอดสุดยอด มาเว้ย
ก็ระหว่างที่แดดไม่อยู่พวกหนูจะ
ไปดู
ขยายตระกูลให้เรามันยิ่งใหญ่อย่างคุณภาพ
ได้ลูก จัว ถึงป้าไม่อยู่เราจะเปลี่ยนหรือเปล่า
แล้วผมเคยไปไหนแล้วครับ
เดี๋ยวเจ๊ คำว่าลีดอะ ไม่ใช่แค่ชื่อเว้ยอยู่ในสายเลือด
L นี่ย่อมาจากอะไรครับผมอยากรู้
L ย่อมาจากอะไร จู เอ้ย
ถามทีละคนเลย
อ่ะสลีป
L ย่อ
L ย่อมาจากอะไรลูกอะ
ยิ่งใหญ่
เหี้ยอะไร
จบละ ไปละ จบละ
เอาไม่เอกเหรอ
L ยิงใหญ่
ไม่อ่าน
ลาสป่ะลาสป่ะ
ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปไม่อ่านไลน์กรุ๊ปจัด
คืออะไรไม่เอกลูกอะ
ความรัก
อืม love
ที่มีต่อคนในครอบครัวครับ
ตัว E
E ตัวแรกอะคืออะไร E ตัวแรกคืออะไร
E ตัวแรกก็คือความรักที่มันอยู่ในสายตาไงคนในครอบครัว ส่วน E ตัวที่สองคือ everything คือทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่
นาที
แล้ว T อะ
ตัว T อะจู
T โจ
ไทเกอร์ครับ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในตระกูลนี้ขึ้นเคลื่อนด้วยความรัก
ในทุกอย่างของเสือ
อืม
นั่นแหละครับ รักลูกทุกคนนะ
ครับครับครับ
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดพร้อมกันดิพวกเรามา
อุ๊ย
ครับ
กดผิดกดผิดกดผิด
เสียเลย
กดผิดกดผิด
ไม่เป็นไร มาหนึ่งสองสามลีดไว้ย
ลีดสู้ไม่สู้
ยอมยอมยอม
อันนี้เอาผ้าปิดปากไหมครับเนี่ยอันนี้เอาผ้าปิดปากไหมครับ
เดี๋ยวดังเกินครับดังเกิน
แต่จูยังไม่ได้เคลียร์กับลูกนะ
หนึ่งนาทีนะ
ที่ลูกไว้ร้านเหล้าอ่ะ
หนึ่งนาทีนะ
airdrop นะครับ airdrop
ไม่ทิ้ง
ไป ไป drop ดีกว่าลีด หวังว่ากลับมาจะ
ไม่ทิ้งแน่จูคน
หวังว่ากลับมาจะเจอพวกเรานะลูกยังอยู่ลีดเหมือนเดิม
ลูกไหนนะ
ลูกห้าไม่ต้องหวานเดี๋ยว ลูกจะนำทัพลีดให้ยิ่งใหญ่
ไม่เล่นแอด